วันนี้พี่จะมาทำภารกิจปลอมเป็น Noob และแกล้งเป็นผู้เล่นใหม่ เรามาดูกันว่าจะมันขนาดไหน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลด้วย มาครับผมอันดับแรกก็เข้ามาในเซิร์ฟรวมเลยนี่ไงหุยเจอเป้าหมายแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมผู้เล่นใหม่ครับผมเฮ้ยใครนี่ เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเฮ้ยผมผู้เล่นใหม่ครับเอา มาถึงก็ใส่เลยเหรอใจเย็นดิสุดหล่อเฮ้ยคุยกันก่อน อย่ารังแกผู้เล่นใหม่ครับ ขอร้องละครับผมอย่าทำผมเลยครับนี่เป็นไง <laughs> อย่า ไม่เอาอย่าทำค่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้มันลำว่ะมันลำมวยใส่พี่ว่ะเฮ้ยมันหาว่าพี่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วมันจะแกล้งพี่เหรอเฮ้ยอย่าทำค่อย ใจเย็นสุดหล่อ no no ขอร้องขอร้องละอย่าเข้ามาถ้าเองเข้ามาอีกก้าวเดียวนะรับรองว่าเออกูโดนต่อย มันไม่ใจเย็นเลยเฮ้ยใจเย็นสุดหล่อเอ้าเขาเติมมั่วนี่ไงต่อยหนึ่งสองสามนี่จับ skill หนึ่ง บอกให้ใจเย็น บอกให้ใจเย็นเอา ไม่โดนไม่เป็นไรเอาใหม่นี่ไงจับด้วย skill หนึ่งไหม ย่ำสามกระชากคอจับสองแตกไหม อุ้ยยังไม่แตกว่ะ ย่ำกระหม่อม ลุกขึ้นมา แตกไหมเอาไม่แตกนี่ไง บอกให้หยุดไม่หยุด เป็นไงอย่าห้าวทีหลังอะรู้จักเปล่า ไปต่อครับผมเอ้าเขามาอีกแล้วว่ะเอ้าอะไรเอาอีกเหรอ จับสองเอ้ยจับหนึ่งเหยียบสามงัดกระชาก แล้วก็ทาวิทคอมโบเอาปิงหรือเปล่าวะ เอาไม่โดน What the hell เรียบร้อยแตกครับผม ทีหลังก็ให้มันดูรุ่นนะครับผมบอกให้หยุดก็ไม่หยุด มาไปต่อเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผมผู้เล่นใหม่ครับผม เฮ้ยอย่าทำค่อยอย่าทำค่อยสิ เอาโอเค new player นะสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผม สมานฉันท์กันอย่าทำกันโอเคเปล่า เขาบอกว่าเราเป็น pro player หรือเปล่ามึงปลอมตัวหรือเปล่าฮะ <laughs> มันบอกว่าเราปลอมเหรอเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม ผมคือตัวจริงครับ นี่ไง ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งอันนี้ นี่แกล้งต่อยดัมมี่อะไรอ่ะเฮ้ยเล่นอะไรเฮ้ยไอ้นี่คนไทยนี่หว่าเอ้าใจเย็นสุดหล่อ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นอย่าทำค่อยดิ เฮ้ยโอ้โหไม่ยอมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวบอกก่อนว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมผู้เล่นใหม่ครับ อย่าทำ โอ้ย โอ้ยตึงจังเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเอ้า พ่อหนุ่มคนนี้ บอกว่าอย่าทำขอร้องละอย่าทำค่อย ไม่เข้าใจเลย เฮ้ยมาตีดัมมี่ต่อครับผม นี่แกล้งเป็นผู้เล่นใหม่ก็ต้องตีดัมมี่นะเอ้า อะไรวะนี่ เฮ้ยเอามันตามไปอีกเหรอ เฮ้ยโอ้โห ไอ้นี่ อย่าบอกว่าอย่า ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่ยอมใช่ไหมฮะขอร้องละอย่าทำค่อยได้เบาโอ้โหพ่อหนุ่มอันนี้มันเอาจัดเลยว่ะเห็นกูไม่สู้หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวลากมันออกมาลากมันมา ลากเอามาจากไหนอีกดิ โอ้อะไรวะงงไปหมดละ ลากมันออกมาเอ้าโดนต่อยขัด บล็อกต่อยได้สวยมาถึงเวลาที่เราจะต้องเอาคืนละ ยังไงลุกขึ้นมา เอาไว้โดนแดนหน้าต่อยมา เลือดเราเหลือน้อยนี่ไงเอาแดดต่อยได้สวย เอ้า มัน warp ได้ เฮ้ยน้องมัน warp ได้ว่ะโอ้ยมันผีหรือเปล่าเนี่ยทำไม warp ได้เอาแต่เตะไม่โดนเอาใส่ได้ต่อยหนึ่งสองเอ้าโอ้โหหลุดว่ะ มัน ping แน่นอนเลยน้อง โอ้โหมัน ping หรือมันโปร มันแหลกเนี่ย สงสัยน่าจะ ping นะ โอ้โหมา บอกให้หยุดไม่หยุดใช่ไหมแต่หน้าต่อยหนึ่งสอง รวบด้วย skill หนึ่งครับผมไอ้ บอกหลายเถื่อแล้วบอกหลายเถื่อด้วยไม่ฟัง ต้องโดนแล้วว่ะเฮ้ยมึงต้องโดนแล้วว่ะน้องนะบอกว่าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ไม่เชื่อ นี่ต่อยขาดอ้าวสวยดิ skill สองเอ้าแหลกตัวไปสวย เอ้าโดนต่อยว่ะ อะไรอะไรเอาแล้วมึงใครดิโอ้ยโดนเคาน์เตอร์ฟรี อย่าเพิ่ง ย่ำกระหม่อม skill สาม ดูนะต่อยนี่อ่ะรวบกูรวบ dummy แต่โดนสองอ่ะเป็นไง โคตรตึงโคตรอันตรายนี่ไงกด emote จัดหน้าไป <laughs> มาแล้วว่ะมันมาอีกแล้วว่ะเนาะ ไม่ <laughs> มันแค้น แค้นผู้เล่นใหม่เหรออย่าแค้นผู้เล่นใหม่ครับผมแค่ noob ที่ผ่านทางมาครับนี่ไงถ้าอารวาสไม่พอ ก็เข้ามา นี่ไงจับ skill สี่ เฮ้ย ping หรือเปล่าวะ บอม skill สามยัดหน้าไปเอว่าหนึ่งสอง ย่ำไม่ย่ำไม่โดนอ่ะเสียดายป่ะ อะไรอะไรเอ้าโดนได้ต่อยเอ้ยงงว่ะโดนได้ไงวะ เตะ skill สองอ้าวเคาน์เตอร์ <laughs> กูเตะไม่โดนเองแหละนี่ไงเป็นไงจับด้วย skill หนึ่งครับผมกระชากคอเสื้ออ้าวโดนเฉยจังหวะนี้ต้องแตกแล้วไหม โอ้แหลกดอว่ะ บอม skill สามเอาไม่โดนเสียดายว่ะไม่งั้นแตกมาแล้วเมื่อกี้ อย่าบอกให้หยุดบอกให้หยุดไม่หยุดนะ อะไรอะไรชอบแกล้งผู้เล่นใหม่เหรอฮะเด็กมาดิ กินกลางกับหลังออกมาอ้าวรวม skill หนึ่งเอ้าโดนต่อยขัด ต่อยขัดไม่โดนนะผมป้อม skill สามยัดหน้าเอาเกือบแตกนะ เอาโดนเคาน์เตอร์ ช้าไปหน่อยนะไม่เป็นไรเอาใหม่ครับผมเฮ้ยเฮ้ยไซตามะยาโอ้ไซตามะร้านกู ไปกันต่อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมผู้เล่นใหม่ครับเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสุดหรอ อย่าทำค่อย ไม่เอาขอร้อง อย่า โอ้โหมันเอาเยอะเอาจัดจังวะเฮ้ย <laughs> หลบก่อนหลบก่อนหลบเอ้ยอย่าอู้พ่อหนุ่มอย่าอ้าวโอ้โหโดนทางขยะปลา ใจเย็นใจเย็นอย่าทำค่อยเออ เด็กดองมา โอ้โหหนีก่อนหนีก่อน กูแตก เรียบร้อยโอ้โหโดนปาดไปครับผมจ้างวันนี้ มา บอกให้อย่าใช่ไหมบอกอย่าไม่อย่าไม่ต้องเอาแล้วว่ะ รวบ skill หนึ่งครับผมจับงัดกระชากคอเสื้อมานี่ยังไม่โดนครับผมเดี๋ยวนี้ใส่ได้ต่อย บล็อกต่อยหนึ่งเคาน์เตอร์ไหมเอ้าไม่เคาน์เตอร์ว่ะ อุ้ยโดนปาดฟรี โฉบอุ้ยโดนโฉบมายังไงครับ บล็อกต่อยได้อ้าวสวยดิ นี่ไงงัดเอ้าเด็กดอสวยเตะ skill สองอ้าวไม่โดน ใส่ได้ต่อยหนึ่งเอาบล็อกต่อยได้สวยดิอย่างเงี้ย เอ้า เคาน์เตอร์เฉยกูย่ำกระหม่อมไม่โดนเมื่อกี้ <laughs> ไม่งั้นได้ไม่งั้นโดนเคาน์เตอร์นะ นี่ไง skill หนึ่งงัดด้วย skill สี่ตามครับผม เอมาหนึ่งสอง ย่ำกระหม่อมแล้วตาม skill สาม finisher ไปแล้วผมโอ้ย บอกให้อย่าก็ไม่อย่าเห็นเปล่า ไปกันต่อครับโอ้โหพวกหนูนี้มาว่ะมาว่ะเฮ้ยแขนเหรอหน้าแดงๆนะได้ยินข่าวนี่อะย่ำกระหม่อมนี่เตะ skill สองเอาหาย หายไปไหนวะ ใส่ได้ต่อยอ้าวไม่โดนรวบ skill หนึ่งมากูรวบมั่วไม่โดนเอ้าไปโดนเคาน์เตอร์เขาเฉย ใจเย็นสุดหล่อฮะ บอกให้อย่าก็ไม่ยอม มาเด อะไรอะไรมาแดดตึงอะไรมาแดดตึงอะไรนี่ แดดออกมาแดดหน้าต่อยอ้าวโดนบล็อกครับผม สวยแล้วโดนจับฮือเจ็บอยู่อ้าวเหยียบสามมั่ว ใส่แดดไม่โดนตีดังอับหลังมารวบด้วย skill หนึ่งรวบด้วยโดน งัด skill สี่ต่อครับผมกระชากคอเสื้อขึ้นมาชมวิวบนฟ้าเอ็มอันหนึ่งสองเอาไปหลุดไปก่อนเตะเอ้าเตะโดนนะ follow skill สองเอาโดนเคาน์เตอร์ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยมันตัวเคาน์เตอร์เรานี่หว่า มาดิตัวเคาน์เตอร์ได้ไงครับมันอยู่ที่ฝีมือครับมันอยู่ที่ฝีมือครับน้อง ยังไงไม่รู้ว่า skill มั่วนี่ไง วิงัด skill หนึ่งไม่โดนไกลไปหน่อยใส่ได้ต่อยหนึ่งสองเรียบร้อยกระชากคอเสื้อบับเขาให้ เตะ skill สองกระชากคอเสื้อมา finisher ไปเลยครับผมจังวะนี่ ไปกันต่อ เอาอะไรยืนมองหน้าเหรอนี่ข่าวว่าแขนเหรอ งัด skill สี่ตาม งัดบนฟ้าผมจังวะนี่เอาเด็กดอหรือเปล่า บอม skill สามโอ้โหแถวนี้มันตึงจังวะ เพื่อนมาแถวเถื่อนมาแถว skill สองไม่โดน ไม่เป็นไรครับผมออกมาบล็อกต่อยเอาใส่ dash ต่อยหนึ่งสองหล่นลงไป แหลกดอไหมเอาไม่แหลกดอว่ะ dash หน้าไม่โดนครับผมใส่ dash ต่อยหนึ่ง รวบ skill หนึ่งอ้าวสวย งัด skill สี่เรียบร้อยโดน set combo แล้วจังหวะนี้เอว่าหนึ่งสองสามย่ำกำหม่อมบอมสามต่อครับผมอุ้ยเขาเคาน์เตอร์ว่ะไม่เป็นไรครับผมรอหลุดเคาน์เตอร์ใส่ dash ต่อยหนึ่งสองสวย ออกมาเอ้า โดน dash โดนใครวะ เตะ skill สองเอาเตะไปโดนใส่ dash บล็อกต่อยเอ้าโดนจับครับผมจังหวะนี้ เอ้าอะไรวะนี่โอ้โดนซีเรียสพันเอ้าแตก บอม skill สาม finisher ครับผม <laughs> แตกไปแล้วเมื่อกี้เรา finisher ก่อนเอ้าไอ้นี่ใครนี่ โอ้ไอ้นี่มันเพื่อนมันหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ เอา skill 4 cooldown อยู่เมื่อกี้ bomb skill 3อ้าวเรียบร้อยได้ finisher ครับผมบาปเขาให้เป็นยังไงล่ะนะอย่าห้าวกับ noob ไปต่อครับผม มีคนลากเรานี่ไงมาดิมีเดครับผมโอ้ยโอ้ยเอาวะเอาแล้วเอาแล้วบอกว่าอย่า นี่ไงตามด้วย skill 2เตะก้านคองัดกระชาก follow ตามไม่โดน มันหลบออกไปก่อนว่ะ บอกว่าอย่าห้าวกับ noob อย่าห้าวอย่า เฮ้ยเป็นไง งัด skill 4ครับผม ไม่ต้องร้องนี่ไง skill 1เอ้าไม่โดน โอ้โหการโรมาเปิด ulti ใส่เมื่อกี้ใส่ได้ต่อยได้สวยเอา ให้ผู้หนุ่มคนนี้มันแค้นเราหรือเปล่า ฮะใจเย็นใจเย็นอุ้ยมันกด ulti ไอตัวนั้นมันกด ulti ป่ะไม่เป็นไรครับผมสัตว์กับไอตัวนี้ก็ได้เตะก้านคองัดกระชากต่อย1 2 3 follow หลบออกไปก่อนว่ะเสียดายบล็อกต่อยได้สวยอัปคัดงัดต่อย ใส่แดดต่อยได้ ยังไงครับผมอุ้ยอุ้ยมันกด ulti นี่ ไอตัวนี้มันกด ulti หนีก่อน ไปกันต่อครับผม สวัสดีครับผมหนุ่มอะตอมิกซามูไรเอ้า มันลากเราเฉย เฮ้ยอย่าทำผมครับผมผู้เล่นใหม่ครับ <laughs> ขอร้องนะอย่าครับผมหยุดหยุดอย่าทำค่อยโอ้โหมันเปิด ulti แล้วมันห้าวอ่ะเอ้ยโอ้โหเกือบแตก มา ขอร้องไม่หยุดใช่ไหมมึงไม่หยุดใช่ไหมหือมางัด skill 1กระชากคอเสื้องัด skill 4ตาม มัน ping หรือเปล่าวะ แปลกๆนะ อ้าวบล็อกก่อนนะผมนี่ไม่โดนนี่เอ้า wall combo ไม่ติด เคาน์เตอร์มั่วสวย ย่ำกามอมงัด skill 1ครับผมอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วย skill 4อุ้ยไม่โดนเสียดายว่ะ bomb 3ตามก็ได้ครับผมมาแดดหน้าต่อยได้1ใส่แดดต่อย1 2ย่ำกามอมครับผมแล้วเตะการคองัดขึ้นมาแล้วก็ตาม follow โอ้ follow ไม่โดนว่ะอ้าวเคาน์เตอร์ไม่โดนเหมือนกันสวย ย่ำกามอมปิด finisher ไปครับผม อย่าห้าวที่หลังอ่ะเฮ้ยเอ้ยโอ้ยอันนี้ตึงว่ะ <laughs> เมื่อกี้ดิพี่มันจะเปิดมันเพราะมันคิวประมาณ 14,000 นะ 14,000 หรือ 16,000 นะจำไม่ได้ ต่อย1 2เรียบร้อยจับ skill 1ครับผม กระชากคอเสื้อบับเขาให้นี่ขอลองหน่อยครับว่าจะตึงขนาดไหน 16,000อ่ะ นี่ครับ ใส่ได้ต่อย bomb skill 3โอ้มีออร่ามีออร่าแล้วคิดว่าเท่เหรออัปคัดงัด dash ต่อยอ้าวไม่โดนเอ้าเตะโดนนะจังหวะนี้ยังไงครับผมเคาน์เตอร์ <laughs> follow ตามนี่ใส่ dash ต่อยงัด skill 1เอ้าโดนสวย งัด skill 4ตาม เรียบร้อยกาโล่ กาโล่แล้วไงกาโล่แล้วไงฮะ bomb skill 3เรียบร้อย finisher ไปเลยครับผม แล้วไงครับผมสู้ noob แล้วเปล่า สวัสดีครับเอ้า มาถึงก็ใส่กันเลยเหรอ ฮะ อุ้ยใจเย็นครับผมผู้เล่นใหม่ครับผม อย่าทำผมครับ อย่าทำผมครับผมขอร้องเหรอครับ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บใจเย็นเลยโอ้โห เองก็ไม่ฟังเลยเนาะมึงอ่านภาษาอังกฤษออกปะนี่ฮะ บอกว่าอย่ากูบอกว่าอย่าก็ไม่ฟังฮะ เอาไปกินเอาสักหนึ่ง combo ไหมฮะเอาสักหนึ่ง combo ไหมสุดหล่อ ยำกระหม่อมงัด skill หนึ่งครับผมมันแหลกดอยังวะ ยังไม่แหลกดอหรือเปล่ายังวันนี้ งัด skill สองกระชากคอเสื้อต่อยหนึ่งสองสามแล้ว follow ตามอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปอม skill สาม A1 หนึ่งสอง ยำกระหม่อมอุ้ย finisher ไปเลย one shot combo โอ้โห easy ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะผมสำหรับปลอมเป็น noob แล้วก็แกล้งเป็นผู้เล่นใหม่นะ ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ EP หน้า อยากดูอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะครับผม เดี๋ยวพี่จะจัดให้หรือว่าอยากดูแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะสุดหล่อไปแล้วบ๊ายบาย